ก่อนเข้าไปดูคลิปการทำอาหารของผมนะครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ เมนูไม่ง้อน้ำมัน เช่นเคย ไม่ใช่น้ำมันนะครับ ไม่ใช่ผงชูรส วันนี้จะมาทำพริกหวานผัด ก่อนอื่นเปิดแก๊สให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำเปล่า พอน้ำเดือดก็เช่นเคย พริกกับกระเทียมผัดให้หอมก่อนนะครับ พอหอมแล้วก็ใส่อกไก่ลงไปผัดก่อน ร่างกายต้องการโปรตีนไปซ่อม ส่วนที่สึกหรอนะครับ ผมถึงเน้นโปรตีนเนาะ ถ้าเป็นโปรตีนช่วงนี้ก็จะเป็นอกไก่ ราคาไม่แพง ไม่แพงก็ 99 บาท ก็100แล้วแหละ พอไก่สุกแล้วก็ใส่พริกหวานลงไปผัดเลยครับ แล้วก็ตามด้วยซอสหอยนางรม แล้วก็ซอสฝาเขียวนะครับ ผัดให้สุก โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยปิดแก๊สได้เลยครับ ครับเรียบร้อยแล้วนะครับพริกหวานผัดอกไก่ โอเค ผมทำช่องนี้ขึ้นมาหวังว่าจะเห็นคนไทยมีสุขภาพที่ดีนะครับ มีรูปร่างที่ดีนะครับ You are what you eat นะครับ ถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์ ถ้าใช่ก็ขอให้กดแชร์ แต่ที่แน่ๆฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ